อนเนี้ยอย่างเช่นเพลงใหม่พี่กระแตกำลังออกใช่ไหมครับ ก็เลยจะว่าจะมาทำคอนเทนต์ก็แบบฝึกท่ามานิดๆหน่อยๆ น้องหมีเจอหมี <laughs> ในที่สุดก็มาเจอแพนด้าแบบใหญ่มาก <laughs> ขนาดคนญี่ปุ่นยังถามเลยว่าน้องอยู่ไหน ทุกคน จัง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 
Kuma Chanel.
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าสวนสัตว์อุเอโนะโคเอ็นกันแล้ว ซึ่งวันนี้จะพาไปดูสัตว์ ซึ่งวันนี้เราจะไม่พาไปดูสัตว์คนเดียว ตอนเนี้ยอย่างเช่นเพลงใหม่พี่กระแตกำลังออกใช่ไหมครับ ก็เลยจะว่าจะมาทำคอนเทนต์ ซึ่งตอนเนี้ยพี่กระแตก็คือมีคอนเทนต์เกี่ยวกับถ้าใครแบบเต้นโชว์ความเป็นไทยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีแข่งขัน ซึ่งอย่างตัวหมีเองอะก็แบบฝึกท่ามานิดๆหน่อยๆ แต่ก็อยากจะแบบพาทุกคนมาเต้นกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปแล้วก็คุยไปด้วยครับ ซึ่งตอนเนี้ยสองข้างทางก็คือแบบคนเยอะมาก ซึ่งอุเอโนะโคเอ็นน้องเขาจะดังเรื่องแบบงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮาคุบุสึคังหรือว่าพิพิธภัณฑ์นั่นเองเนาะ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ปะ ไม่รู้ว่าข้างในคนจะเยอะกันหรือเปล่าอะ แต่แบบเราฝึกเต้นมาแล้ว เราก็จะไปปะ หาที่ทำเลกัน โอ้ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้างานแบบเหมือนเทศกาลแบบอาหารอะไรแต่ละอย่างนี้แหละ ซึ่งแบบคนเขาก็ร้องเพลงแบบเพราะมาก ฟัง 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 คือเพลงนี้หมีเคยฟังชอบมากด้วย มาจากวิกเก็ตนั่นเอง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างในก่อน เราจะไปอะไรนะ โดบุสึเอ็นนั่นเอง ว่าจะมีอะไรกินกัน ไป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  น่าจะฟรีกันครับทุกคน ทุกคนครับ อย่างเมื่อกี้อะจะเสียค่าเข้าอยู่ที่ 350 เยนด้วย อ้อ ลมแรงจังเลย ซึ่งเราไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเข้าของเรากันเลย ไป 二人です。追加で払います。はい。เดี๋ยวเราจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตของเรานะ 待って待って。あ、来て来て。 <laughs> すいません。 <laughs> すいません。 เอาว้า จ่ายมาแล้ว นี่เราก็จะได้มาสองใบแบบนี้ เมื่อกี้เดินเกือบเตลิดเลย <laughs> เขาก็เลยให้เรียกไปตอกบัตรก่อนได้เองปะ จ๊ะจ๊ะ แดะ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  จ๊ะจ๊ะ แดะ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  จะเขียนว่านิฮงโนโทริก็คือแบบนกของประเทศญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ว่ามาเจอในสวนสัตว์ได้ไงดูนะ โอ้ <laughs> เฮ้ย มันเหมือนวัดไทยเลยอ่ะ เอ๊ะคาเซียไทโกมุไคเตียรุだからあ本当だทุกคนเราเจอจุดที่เราจะถ่ายกันแล้ว เฮ้ยซึ่งก็ว่าอยู่ทำไมมันคล้ายไทยๆมีภาษาไทยเขียนด้วยรอยยิ้มเชื่อมใจ120 ปีปีไทยญี่ปุ่นซึ่ง <laughs> คนญี่ปุ่นคือมองเยอะมาก <laughs> すごい見られた <laughs> ซึ่งถามว่าเราเขินไหม เขิน <laughs> แต่ เราอยากได้ เราอยากถ่ายเนาะเห็นแบบโชว์ความเป็นไทยอะไรประมาณนี้แล้วแบบมาเจออยู่ด้านในด้วยอ่ะก็คือแบบนั่นแหละ โอ้ทุกคนน้องคืออะไร น้องคือกวางเหรอ
อะไรอ่ะ
ว้าวทุกคนดูน้องแบบ นั่งให้แบบให้เราถ่ายเลยอะ น่ารัก เอนโซชิคะ <laughs> ชื่อภาษาไทยอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้คือคืนนี้โอ้แล้วคือแบบดูน้องดิน้องก็คือแบบนั่งกินให้เราถ่ายแบบงาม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  จัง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  <laughs> น่ารักดีไปซึ่งวันนี้เรามาค่อนข้างที่จะบ่ายหนึ่งแล้วครับเรื่องแบบอากาศท้องฟ้าก็คือไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินแบบเร็วๆพาทุกคนเที่ยวกันไป คาโซก็คือภาษาไทยอันเนี้ยครับจำภาษาไทยไม่ได้ น้องอยู่ไหนเอ่ย อะ ทุกคนครับสรุปหาน้องไม่เจอ <laughs> ขนาดคนญี่ปุ่นยังถามเลยว่าน้องอยู่ไหน ทุกคนครับหาน้องไม่เจอจริงๆนะ ดู เอโนนะคะ คือน้องนกตัวนี้เองรักจังบีบเลยจ๊อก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  โอ้ทุกคนครับนกตัวนี้มีเสียงด้วย ได้ยินฮะ อ๋อ นึกว่าเสียงนก <laughs> นึกว่าเสียงนกจริงๆ ทุกคนครับเหมือนสัตว์ทุกอย่างจะกลัวเราไหม พอเราเดินไปที่ไหนอะ เราก็ไม่เห็นสัตว์กันเลย <laughs> ไปดูน้องเสือ เราไปดูน้องเสือกันใช่ไหมน้องเสือก็อยู่อีกฟากหนึ่งเดี๋ยวจะเราเดินไปหาน้องเสือ เหมือนเราจะไม่ค่อยมีบุญวาสนาเจอกับพวกสัตว์เนาะ <laughs> สรุปเสือก็เห็นแค่นั้นแหละ หรือว่าไม่เห็นนั่นแหละไปเราไปดูสัตว์อื่นกันดีกว่า โหทุกคนครับ ใครบอกว่าเราไม่มีบุญอ่ะ ในที่สุดแบบสัตว์ก็ออกแบบมาให้เราเจอแบบตัวเป็นๆแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือกอดซิลล่าทุกคน ปรึงกาโลกากาโลกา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 โลกากาโลกา น้องกำลังว่ายน้ำอ่ะอูทำไมน้องว่ายน้ำเก่งจังอุงอุงเหรอ น้องชื่ออุงอุงใช่ไหม น้องหมีเจอหมี <laughs> โอ้ทุกคนน่ารักมาก จัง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 かっこいいじゃんปังปังปัง <laughs> อยากได้เอาไปแกล้งเพื่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย友達にいじめられるように。 <laughs> でも一番怖いよ、ヘビ。あー。ในที่สุดก็มาเจอแพนด้าแบบใหญ่มาก <laughs> วาสนาเราก็ได้เจออยู่แค่นี้แหละ น้องนั่นแหละ โว้ทุกคนครับอุ้ยในนี้ก็เป็นเหมือนแบบป่าดงดิบเขาจำลองเลยครับ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตงมีเต่าแล้วก็มีนิวะด้วยนิวะก็คือจระเข้โอ้
じゃん。
ทุกคนใหญ่มากว้าวโอ้ไคจูมิไตยทุกคนเต่าแบบใหญ่มาก โอ้คือแบบเห็นมือไหม อันนี้มือเนาะ คือแบบอู้ใหญ่มากอะใหญ่แบบเหมือนในรูปมันตัวเล็กจังแต่แบบมันใหญ่มากๆเลยนะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาออกไปครับ เดี๋ยวจะออกไปก็คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ไปวัดอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปหาร้านอาหารไทยกินกันครับ เพราะว่าเริ่มหิวข้าวกันแล้ว เดี๋ยวตัดไปภาพตอนจะเข้าร้านอาหารไทยกันเลย โห ทุกคนครับ ด้านข้างหน้าเขาก็จะเป็นคล้ายๆ แบบขายของแบบเก่าๆ สไตล์ญี่ปุ่นโบราณด้วยครับ ดูแบบน่าจะเป็นของมือสองต่างๆ นานาด้วยอ่ะ แบบใหญ่มาก ยาวจนไปถึงตรงนั้นเลยอ่ะ ว้าว ทุกคนครับ ในที่สุดก็มาถึงร้านกันแล้วอะ หาร้านแบบยากมากๆ อะ ร้านส่วนมากก็คือปิดอะ ก็คือร้านนี้มาอยู่ตรงข้ามกับสี่แยกเลย ดูข้างล่างสิ คือวิวแบบสวยมาก
Place I wanna see. In my heart, you're all I need. A love so pure, so true, so deep. Every moment I forever keep.
น่ากินมาก รู้สึกแบบนานมากที่ไม่ได้กินอาหารไทยอ่ะ เดี๋ยวแพนให้ดูครับ มีตำข้าวโพด ต้มเล้ง แล้วก็ไก่ย่าง แบบต้มเล้งคือแบบ โอ้โห น่ากินมาก
Till the end of
ตำข้าวโพดไข่เค็มครับ โอ้ หลุดออกจากกระดูกเลยทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วอ่ะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะ ไม่ยาวมาก แต่แบบก็พยายามทำถ่ายอะไรให้ทุกคนแบบเนาะดูกัน ก็ฝากแบบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แบบเดี๋ยววันข้างหน้าจะพาไปเที่ยวที่อื่นเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ บ๊ายบาย แค่นั้นแหละ